เราจึงส่องแสงสุดที่แรงนี้ มาด้วยกันทั้งนี้ที่สว่าง เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสง
ถัดมาครับ Ten Napkin บทที่สาม Four things to have to do สี่สิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำในการสร้างธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคอย่างถูกต้องนะครับ ประการแรกเลยจากภาพที่เห็นนะครับ สมมุติเราจะเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งยกตัวอย่างจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือเชียงใหม่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ไปอุตรดิตถ์ยังไงก็แล้วแต่เราจะเห็นเลยว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือ เข้าไปอยู่ในรถซะก่อน อ่ะเหมือนกับการสร้างธุรกิจเนี่ยเข้าไปอยู่ในธุรกิจซะก่อน นะครับ สมัครเข้าไปซะก่อนนะครับ เข้าไป เปิดโค้ดซะก่อนพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้น get start คือมีกุญแจลูกหนึ่งก็ไขกุญแจเปิดซะก่อนนะครับ ข้อสองครับสิ่งที่ต้องทำนะครับ การที่เราไขไขไขกุญแจเนี่ยหรือเข้าไปนั่งในรถเนี่ยคือการเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจแล้วมีรหัสเป็นของตัวเอง ในฐานะนักธุรกิจนะครับถ้าเป็นธุรกิจเอ็มสตาร์ก็คือนักธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับ หลังจากนั้นครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ use the product คือใช้สินค้านะครับ แล้วก็ อันดับสามครับ shift into high gear คือเข้าเกียร์ครับ ขยับเข้าเกียร์ ไม่เข้าเกียร์แน่นอนครับ เข้าไปนั่งรถนะครับ แล้วก็สตาร์ทเฉยๆ เข้าไปนั่งรถเฉยๆ หรือ ใช้สินค้าเฉยๆนะครับ ยังไงก็แล้วแต่รถมันไม่ขยับไปไหน ไปถึงเป้าหมาย ไปถึงความสำเร็จไม่ได้แน่นอนนะครับ และข้อสี่ที่ต้องทำนะครับ ตลอดระยะเวลาสังเกตเลยว่าระยะทางที่เราจะเดินทางเนี่ยสู่ความสำเร็จมันเป็นระยะทางที่ เป็นเส้นทางที่ ต้อง ใช้เวลาพอสมควรนะครับ และแน่นอนครับเปรียบเสมือนการขับรถเนี่ยเชื้อเพลิงอาจจะหมดก็ได้ คือน้ำมันรถอาจจะหมดแก๊สอาจจะหมดนะครับ สิ่งที่ต้องทำตลอดทางสู่ความสำเร็จคือ share with friend คือแบ่งปันและก็ใช้สินค้าครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ เพราะฉะนั้นจากภาพที่เห็นนะ get into the car นะครับ คือเข้าไปเริ่มต้นจากการสมัครขึ้นรถไปพร้อมกุญแจนะครับ กุญแจในการที่อนุญาตให้เราเดินทางไปสู่ความสำเร็จ หลังจากนั้นครับข้อสอง use the product นะคือใช้สินค้าคือการเติมเชื้อเพลิง รถที่เราเข้าไปนั่งเพื่อเดินทางสู่ความสำเร็จไม่มีทางเลยครับ ในการที่จะขยับเคลื่อนที่ไปได้ถ้ามันไม่มีเชื้อเพลิง เหมือนกับเราครับในธุรกิจเครือข่าย ในธุรกิจเอ็มซาถ้าเราขึ้นไป นั่งในรถสมัครเข้าไปแล้วครับพร้อมกับกุญแจแล้วนะครับ สิ่งที่เราไม่ทำคืออะไรครับไม่ทำคือไม่เติมเชื้อเพลิงคือไม่ยอมใช้สินค้าด้วยตัวเองจนกระทั่ง รู้ว่าสินค้าน่ะมันได้ใจเราเหลือเกินเราเป็นคนหนึ่งที่ ชื่นชอบในสินค้าของเราเหลือเกินนะอันนี้ คือปัจจัยหลักเลยถ้าเราไม่ใช้สินค้าเหมือนเราไม่ได้เติมน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ การใช้สินค้าอย่างที่บอกไปครับ เมื่อสักครู่มันใช้สินค้าไม่ใช่ใช้สินค้า ครั้งเดียวแล้วก็เลิกใช้นะไม่ใช้อีกเลยนะเปรียบเสมือนว่าไม่มีรถคันไหนครับที่จะ พาเราไปถึงเส้น จุดหมายปลายทางได้โดยการเติมน้ำมันแค่แค่ครั้งเดียวเช่นกันในการสร้างธุรกิจ เอ็ม สตาร์ เนี่ยคือเราต้องใช้สินค้าครั้งแรกครั้งเล่าเปรียบเหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้กับ พาหนะที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จนะนะครับครั้งแรกครั้งเล่าเช่นกันหลังจากนั้นครับ ข้อสามหลังจากสมัครหลังจากใช้สินค้าครั้งแรกครั้งเล่าสามเข้าเกียร์คือการอุปถัมภ์หาห้าคนที่เอาจริงเข้าสู่ธุรกิจของเราให้ได้นะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะเห็นเลยว่านะครับ การเข้าเกียร์นะครับเริ่มจากการที่แต่ละคนก็เข้ามาสมัครใช้สินค้าแล้วก็หาคนที่เอาจริงกับเราการที่เราเข้าเกียร์คือพาคนนะฮะไปทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆเข้าเกียร์ครั้งแรกคือห้าคนแรกนะฮะ เราหาคน หาคนเหล่านี้ให้เจอสอนเขาจนกระทั่งเขามีห้าคนของเขาเปรียบเสมือนแล้วเข้าสู่เกียร์สองแล้วนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้ายี่สิบห้าคนของเราเนี่ยเข้าหาห้าคนของเขาเจอนะฮะจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปรียบเสมือนเราอยู่ที่เกียร์สามแล้วนะครับแล้วถ้าเราสอนห้าคนที่เอาจริงของเรานะสอนให้ห้าคนเอาจริงของเราเขาเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย นั่นแหละเปรียบเสมือนเราได้จำลองตัวเราเองเราทำให้คนที่เข้าสู่ในธุรกิจของเราเนี่ย ทำเหมือนกับเราได้ และนั่นเองเราจะเข้าสู่โหมดของ Overdrive คือตั้งค่าอัตโนมัติของมันเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ที่สี่ให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เราต้องอยู่ในตำแหน่ง ที่สี่ให้เร็วที่สุดนะฮะ และคนที่ตามเรามาเขาก็ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์สาม เราก็อยู่ในเกียร์ที่สี่ แล้วถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ที่สี่เนี่ยนะครับการแบ่งปันสินค้าให้กับคนที่เราเริ่มที่เราร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยคือการสร้างธุรกิจนี้ไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เอาจริงกับเราขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอยู่ในเกียร์ไหนเราต้องอยู่ให้ออก เราไม่มีทางอยู่ในเกียร์สูงคือเกียร์ที่สี่หรือเกียร์ overdrive ได้เลยถ้าไม่มีใครเข้าเกียร์ตามเรามาแล้วยังรอให้เราไปเข้าเกียร์ให้เขาเพราะแต่ละคนอยู่ในรถแต่ละคัน นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือ Presentation ในบทที่สี่นะครับ พี่ Napkin Presenttation เขาบอกแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าปริมาณมหาศาลนะครับ เพราะเซลแมนนะครับในที่สุดก็อวสานต่อให้มีลูกค้าจำนวนมหาศาลวันหนึ่งเขาอาจจะหยุดบริโภคได้สมมติว่าคุณมีลูกค้าแค่สิบคนหรือน้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไร คุณต้องยอมรับมันว่าคุณก็แค่ทำรายได้จากข้อสี่ ได้น้อยมากคือการแบ่งปันน่ะคุณแบ่งปันได้น้อยมากหรืออาจไม่ได้เลยก็ได้ นะแต่ขอให้คุณทำข้อหนึ่งถึงสาม อย่างต่อเนื่องคืออะไรครับหนึ่งถึงสามคืออะไร คือคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังอยู่ในรถอยู่คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังเติมเชื้อเพลิงคือการใช้สินค้าอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องอยู่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังไปถึง จุดหมายปลายทางได้อยู่ดี นะครับอย่างไรก็ตามถ้าคุณทำข้อสี่มากแต่คุณไม่ทำข้อสามคือเข้าเกียร์ซะแล้วคุณก็ไม่มีทางขยับไปไหนได้เลย ลองดูภาพนะผมเชื่อว่า ฟังถึงตรงนี้ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในรถไม่ลงจากรถหรือเปล่าตัวเราเองเป็นคนหนึ่งที่เข้าเกียร์หรือเปล่าตัวเราเป็นคนหนึ่งที่ ใช้สินค้าอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วเราพยายามทำข้อสี่คือมีการแบ่งปันสินค้าออกไปด้วยหรือเปล่านะครับ
เราจึงส่องแสงสุดที่แรงนี้มาด้วยกันทางนี้ที่สว่าง เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสงแห่งชัยชนะ สุดขอบฟ้าสุดปลายฝัน